อ่ะโอเคครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับทุกคน แล้วก็มาคลิปนี้ผมจะมา ให้ดูนะทุกคนว่าผมสุ่มทีมเล่นไปเออเนี่ยผมสุ่มทีม โหมดทำไปโหมดเล้งไปอะผมไปคนเดียวสุ่มทีมไปไปเจอเหตุการณ์หนึ่งครับทุกคน คือเขามากันไม่รู้เขามาด้วยกันหรือเปล่านะแล้วก็ มันตายกันหมดเลยทั้งตี้เหลือผมคนเดียวทุกคนผมแยกลงนะ แล้วก็เขาก็มา ให้ผมรีบไปชุบไปชุบไปชุบพอผมไม่ชุบเขาก็ด่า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 เหตุการณ์ก็เกิดขึ้นตามในคลิปเลยทุกคนแล้ววงสุดท้ายอ่ะโอ้โหโคตรเดือดแล้วก็ยังจะให้ผมไปชุบอีกนะ เออขนาดวงมันเล็กแล้วก็ยังรีบให้ผมไปชุบทั้งๆที่ว่ามันชุบไม่ได้แล้วอะทุกคนจะเหตุการณ์จะเป็นยังไงก็ทุกคนก็ไปดูในคลิปเลยครับผม
แม่มึงอย่ามาคุย
เพื่อนไปซูวงหน่อยไปซูวงหน่อยเพื่อนไปซูวงหน่อย
แอคหาแม่มึงเหรอท่าฟรี
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
เพื่อนซูวงหน่อยเพื่อนซูวงหน่อย ระวังคนนะเพื่อน ว้ายกูเหลือ
Double kill.
ฉันต้องการกล่องยา skill cooldown อยู่
Triple kill. Quadra kill.
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
Dominating.
ช่วยด้วย
เพื่อนชุบได้เพื่อนชุบตู้เพื่อนชุบตู้ เพื่อนชุบได้ชุบตู้เพื่อนชุบตู้ชุบตู้ เพื่อนชุบตู้ เพื่อนชุบตู้ได้เพื่อนชุบตู้ได้เพื่อนชุบตู้ได้
ช่วยด้วย
เพื่อนได้ยินไหมเพื่อนมีหูไหม อีสัตว์ กูแบนไหม เพื่อนกูบอกให้ไปชุบตู้เย็นแม่
ช่วยด้วย